เอาอะไรได้นี่
นี่เด้ของ
มากินเป็นหมู่อ้ายเราเลย
เออ
เด้หนังหมู
ครับสวัสดีครับมื้อนี้มากินก๋วยจั๊บเมืองอุบลพุ่นนะก๋วยจั๊บอุบลอยู่พะเยาที่นี่มากินไก่ครับที่นี่นะแซ่บบ่แซ่บบ่ทันได้ซิมเบิ่งแต่ว่า
ไทยลูกครับ
เห็น
กี่บุญนี่เด้อ
เห็นละคืนน้ำลายแล้วแต่เห็นละคืนน้ำลายนี่คือที่ทรงแซ่บตัวนี้เลือดแบบร่วมมิตรเพิ่นทุกอย่าง50 บาท ราคานะตัวนี้เป็นต้มเลือดรสชาติบ่ต้องปรุงเลยครับ
โอ้ยบอกเลย
เว้ยตัวแม่ค้านี่บ่ได้ปรุงนี่ข่อยบ่ได้ปรุงเลยนี่
พรุ่งนี้ก็พาเพื่อนมากินด้วยนะคะ
ถือว่าซดน้ำนี่ถือโอเคเลยบ่ต้องปรุงเลย
พรุ่งนี้ไปโฆษณาให้ด้วยนะคะ
โฆษณาอยู่แต่เขาสิมาบ่เพราะว่าเขาเล่นน้ำได้กว่า แต่บ้านนอกก็เล่นน้ำเจ้าหูดีกว่าเออเล่นแต่น้ำ
เล่นน้ำแถวนี้ก็บ่สู้น้ำเสาอุบลดอกบ่อนน้ำ
บริเวณสาวอาทิตย์นี้แต่ก่อน
อะไรยังว่าอยู่เล่นน้ำอะไร
เล่นน้ำนี่เขาไม่ค่อยกินเนี้ยเล่นน้ำนี่มากกว่าเออ
แถวนี้บ่ถึงบ่
โอ้ยแถวนี้
บ่มันจักดีกี่บ้านเฮามัน40เด้ทางนี้เขา40อยู่บ่ถึงอยู่บ่อ๋อ
ไปหลังเพื่อนเรานะมาบอกว่าต้องบอกเดินสนามบิน
แล้วบ้านผู้อุตรดิตถ์เนี่ยเขาเล่นนะครับ
นี่ อันนี้
ก็กินต้องเล่นแต่ว่าเขาเขาแม่ที่กันคือพะเยาเลยแม่นแม่นแม่น
ผู้เด่น อืม
แล้วก็บ้านเรือบอกนี่ค่ะเจอก็บ้านเรือบ่
เพิ่งมาอยู่บ่
จ้า
นึกว่ามาอยู่โดนเหรอ10 ปี20 ปี อ๋อ เนี่ยข่อยขอนี่เนี่ย
หนาวคือหนาวแห้งเนาะ
ข่อยขอจานเปล่าเนี่ย เอามาไว้ไอ้กลางไก่นี่นะมันกระดูกไก่บอกเวลากินแล้วมันไม่มองกิน
แต่จะมีแล้วไอ้เนี่ยขายของ
อืม
ตรงนั้นแต่ว่าวันผมมันแก่พวก
นี่มันขายอะไรกาแฟหมด
จ้าน้ำชาไข่มุก
โอ้จะมัน
แดงโซดามีบ่
เอาเด้อ
บ่บ่บ่ถามไปเลย
ให้อุดหนุนนอกกันไทยบ้านเดียวกัน
ต้องบ่แม่นท้องเต็มแล้วท้องเต็มแล้ว
เอากันเอาแดงโซดามานั่น เอาน้ำไม้ปะล่ะ
บ่
เอามาแก้วนึงก็ได้เอา
แล้วฝากพระครูเนี่ยล่ะครูรู้แบบอย่าง
อะไรนะคะ
ไม่บอกน้องเนาะแล้วฝากพระครูด้วยพระครูถวายเป็นด้วยเป็นอย่าง
อืม
ซื้อไปถวายเลย
แดงโซดาใส่ไข่มุกไหม
บ่บ่บ่
ใส่
บ่ใส่ 14 ล้านคน โอเค ไปมาเมืองพะเยามากินนะครับ ติด บขส. บขส. ฝั่งใดนี่ เออ บขส.
ที่ตรงที่ออกเนี่ย
ห่างจาก บขส. บ่ไกล บขส. เมืองพะเยา ก็ติดโรงแรมนี่ก็
เกตเวย์
เกตเวย์ เกตเวย์ เกตเวย์พะเยานะ มากิน ตอนนี้ปิดจักทุ่มก็ ปิด 2 ทุ่ม ธรรมศาสตร์บ่ได้กินนี่ คือวันธรรมศาสตร์เขาบ่ได้กิน เขาปิดร้าน สามารถว่าที่มากินนำเพิ่น บ่ มืด ประมาณมืดบ่
โอ้ ขายดีเนาะ
ขายดี ขายดี ก๋วยจั๊บเมืองอุบล คนศรีสะเกษมาเห็นก๋วยจั๊บเมืองอุบลนี่อยากมากิน
บ่ค่อยเห็นบ้านเขาเลี้ยงหมาปานใดเนาะ เราไปนอนไปซอยนี่ยังบ่ค่อยมีหมาเลย
มากินก๋วยจั๊บ
เขาขังไว้ในบ้านเขาบอก
เชียงราย
เขาขังไว้ในบ้านเขาบอกบ่ค่อยเห็นหมา เมืองศรีสะเกษหมาหลายไง ปล่อยเต็มเลย
มาเลยนะ มากินเหล้าก่อน มานี่หลานสาวนี่ กินบุญนะ
มา มา มา
ไป พี่ชายไปไหน พี่ชายเขาอะ
อยู่ในห้อง
ดูตามแปะอะไรวะ
เอาเนี่ย เอาน้ำนี่ได้ น้ำดงน้ำแดงกัน
เดี๋ยวลุงเขาเลี้ยง เดี๋ยวเอาน้ำ
อมฤตอีกแล้ว มุเจ้านี่ได้อมฤตหรือมุเจ้านี่
มานั่ง นั่งเร็ว เดี๋ยว
โอ้ เป็นแบบนี้เห็นบ่
จ้า
แดงโซดา ไม่ได้บีบมะนาวใช่ไหม
นั่งลง
ไม่ได้ใส่มะนาวใช่ไหม
กะสั่งแดงโซดา บ่ได้ใส่มะนาว
มะนาวโซดาก็มี
อ๋อ ไม่ ถามเฉยๆ เดี๋ยวครั้งหลังจะได้มากิน
อ๋อ จ้ะ
พอเห็นมันแดงไม่มีมะนาวไง
กิน สั่ง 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 ดูเมนูแล้วก็สั่ง จ้า สั่งเอาเลยจ้า
ไปคุณอ่ะ
ก็สองคน
เนี่ย ลูกคนไหนเลยคุณ
อีกคนน่ะโรงเรียน
ลูกคนหน่อย
ไปโรงเรียน
น่ะ
ลูกคนน้อยไปโรงเรียน
อย่าเว้า อย่าเว้าซั่นนะ ลูกคนน้อยนี่เฮาไลฟ์สดเดี๋ยวนี้
จะวนๆว่าลูกคนอุบล
เออ อย่างนี้ก่อน นี่มากินกันเลย เอาสั่งอะไรสั่ง
สั่งน้ำ
เอาอย่าง
เอาแคบหมู
เอาเถอะลูก เอาเถอะล่ะ
ไปเก็บเอาเถอะ
ไปลุงจ่ายให้ไป
ว่าลุงฟังเว้ย
เออ
ก่อนพอมันที่ไหน
มันได้พอเด้แม่มันว่ามันได้พอมัน
ไม่ถึง
เมสเสจมามัน มาทำเล็บ
เอาไป เดี๋ยวนี้ก็ต้องบอก
มันก็รับแบบ
เจ้ามาทำเล็บฮอดเมืองเชียงพะเยานะเจ้า
091 772
มานี่เลาะเมืองเขาหมดแล้วบ่อยู่นี่ มานี่เลาะเมืองเขาหมดทุกหม่องแล้วบ่ ตัวนี้บ่ทันเลาะหมด ไปแต่หม่องอีหยังเนาะ
ไม่ได้
กว๊านพะเยากับวัดอีหยังนี่ วัดศรีอีหยังเนาะ ศรี ฮะ บ่
เอ้ยมีเยอะอยู่ที่เที่ยวอ่ะ
สามห้า ถูกต้องไม่รู้
เอาแนะนำหน่อยสิที่เที่ยววัดไปตรงไหนนี่ก็รู้แค่ กวนพะเยากับเขาบอกว่าให้ไปวัดนั้นก็ไปแล้วในวัดชีคม
พอรับ
พญานาคเดี๋ยวพญานาคไง
เมื่อวานไปว่าเลย
อยู่ใสอยู่ใส
ขนาดมันก็โทรไปแต่น้องเบอร์ไป
บอก
ไกลเจอ
เดี๋ยวเสียเบอร์มันจะมันดีวางเลย
บ่ บ่แต่แถวเมืองที่ไกลๆพอได้ไปได้มาได้
นี่แหละสามี
บ่
คนละ
เนี่ยลูกเขาไปทางไหนเขาไปทางก่อนเลย
อ๋อ กระเจงวัดแถวบ้านเฮากับวัดพระใจเจ้าองค์ตื้อวัดอีหยังที่เฮาก็พอไปเที่ยววัดตรงสีเมืองวัดหยังที่เฮา แถวบ้านเฮา
มีแค่นี้แหละมีแค่คำว่าไม่ไกลของเมืองนะ
เออเออ
มีแค่นี้
อืม
มันไม่มีแล้ว
ยังว่า
มันก็ไกลมัน
โอ้ไกล
แม่จากไกล เอ้าพี่ไม่มีเฟซมันเหรอเฟซมันสมพงษ์มันลาไง
นี่นี่
โอ้ยมันรับจากเทือโทรหามันบ่รับจากเทือดอก
เสียเรื่องอะไรพวกอย่างที่อย่างมัน
เบอร์มันอ่ะ
เฟซยังไม่ไอ้ไม่ได้เสียเท่าเดียว
เออนั่นแหละเมสเสจมันก็สมพงษ์ไง
ไม่เสียไอ้โทษเลย
ไปร้านน้ำยังไงล่ะไปแล้วไง
ร้านกำลังจางโกโก้แก้วเจียว
เอาที่ไหนพ่อ ที่ตรงไหน
ไม่กินเหล้าหนูกินแต่เบียร์หนูมีเบียร์หนูอยู่
เอา เรามีเบียร์อยู่โอ้ย
ตอนแรกว่าแต่ร้านนี้เปิดจะมานั่งกินกับพระทา
ร้านไหน
นี่
อ๋อ
เดอะ
<coughs> เจอยัง
แบ็ครูมเนี่ยมันไม่เปิด
ไม่บอก
หนูว่าจะมานั่งกินเบียร์กับพระทาเปิดร้าน
ไปจับเมืองอุบลกินอยู่พะเยา
ไม่เป็นเรื่องที่แปลนเหมือนไอ้ก่อนก็ได้
ก็นั่นแหละหนูไปก็หนูก็แวะเข้าร้านเสริมสวยหนูจะ
อืม
โอ้
ทำเล็บ
ก็ฉันสวยบอก
ตีนไก่
พอพี่กับที่มันเป็นมันนักมาก่อน
เปื่อยดี แบบเราได้เนาะ
หนูก็ทำแบบ
หมอนี่มารับสายดีกว่า
อืม
โอ้รับสายนี่ใส่เบอร์เลย
ผมรับสายแล้ว
ไม่ เมสเสจมันอะ
เขาต้องให้เมียเขาโทรหาเขาจะรับเร็ว
แม่เขาไม่โทรหรอก
เจ้ามียังปมในใจกันคือ
มานั่งก่อน
เจ้า
ว่า ลูกสาวบอก
มานั่งกันลุยก่อนลุงก่อนไหม
ขอบคุณค่ะลุงก่อน สวัสดีค่ะลุงดำสวัสดีค่ะ
โอ้หนาก็มันจริงเลย หนามันพอเลย
ไป นี่ดิ
อยู่ที่แล้วเราไปนอนเลย
แถวน้องสมอแถวทุกคนเหรอ
นอนหรือว่า
มาทีเรื่องแถวสีรัตเหรอ
บอลจะซีราเดียวเลยคือแบบ ที่ต่อ
ช่วย
เบอร์สิบอกค่ะนี่แค่นี้ขอจับโทรศัพท์
ช่วยทีรัต
มันบ่อยนะพิเศษไทยที่บ่อยนี้
แน่
กระดูก กระดูกคนหมอยเนี่ย
อยู่ว่า
แซ่บของมันอยู่ดอกกระดูกกันยังแซ่บ
ไอ้ไม้กินเหรอ
ฮะ
กินเหรอบอก
ยิ้มแล้วไอ้กินข้าวมาแล้วมากินเป็นหมูอีกยังกินหมูพัดช่วยอยู่นี่
บ้านนั่นบ่โต
ไป ร่วมกันมากเลยเพื่อนกันแล้วมันผู้วนอยู่แต่ว่าบอก ก็เนี่ย
อืม
บอกกับใครนะ
บอก มันทำงานออกกำลังกาย
ว่าพี่แบมไม่แนมหนาโอ้กินข้าวมาแล้วก็กินก๋วยจั๊บได้อยินมาหมายแล้วว่ะ
นี่ไง ทักหาพี่อยู่ว่าพี่ก็คุยกับมัน
ไปบ่
พี่แบม
โอ้เขาคนเนาะ
นี่แบบ
โอ้ย ขนาดดูดกระดูกก็ยังแสบเลย
อะไรนะขนาดอะไรนะ
ดูดกระดูก
เราบ่มีส่วนลดได้หยังเราว่าแสบเราบ่มีส่วนลดเด้
เราด้วยกันสามคนบอก
มันจะเพิ่ม
มีแต่เราจะคิดเพิ่มมันว่า
บอก
ของมันบางครั้ง
มาไกลเนาะ บอก
มันต้องหาที่หาที่
โอ้มาไกลมีส่วนลดมันต้องลดตัวมาไกล
ไกลก็ต้องคิดแพง
นั่งมา800กิโลมันกินก๋วยจั๊บเมืองอุบลอยู่พะเยา
ส่งให้มันเหรอ มันทำไม
คุยกันเอาเด้อตอนนั้น
ต้องหลุดจากของหลุดมันลง
เออ
แต่ที่มีเสียงเนี่ยถ้าดูแบบ มึงหายทั่วไปไม่เป็นไรหรอกแน่นเขาออกอะไรนอนในเสียงมันทั่วไปเลย
ทำให้ทั่วไปได้
อืม
มันโทษอะไรได้ แต่ตัวต่าง มันไหนโทษโทษอะไรเว้ย ไม่ได้ถึงไหนโทษ
น้ำซุปหมูเลยบ่น้ำซุปนี่
จ้า
มันน้ำซุปไก่
หมูหมู
อืม
หมูตัวไม่เคยออกเลย
ไปซื้อของ
ต้มตำ
ร้านสีชมพูก่อน
คืออะไร
มันอยากเข้าร้าน gift shop ใส่กระทงต่างหาก
อืมนั่นนั่นนั่น ตกมาตั้มยังกล่อง
ไปได้ตำยังไง
ตาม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 
บ่อยู่ที่
นี่มันอันนี้
บ่บ่ได้สู้เลยว่ะ
สูดบ่สูดมันสิลมเนี่ย
ผมบ่ได้สู้
อืม
รับนะ
เวลาดอก
ต้องนั่งแบบกูกัน
พาเด็กไปร้านสีชมพูก่อน
มันมีหยังขาย
นี่ร้านที่ว่าของเล่นเด็กอะไรเงี้ย
ที่ตลาด
ใช่ใช่จะไปหาของเล่น
ไปไปไป
ขอบคุณนะคะสำหรับน้ำแบบนี้ใครจ่ายเนี่ย
มันน่าดอกสามคนเนี่ยได้
สามคนจ่ายจ่ายโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณทุกอย่าง
ไปลูกไป เออ
บังชาอันนี้ก่อน แดงแดงแดงโซดาแดงโซดาก็ยังมากินอยู่ พะเยาบ้านเจ้าของมีมันกินอยู่พี่ ตอนนี้เหลืออยู่5 ล้าน9 ล้าน โอ้ คน เป็นพอ FC แถวเชียงใหม่ FC แต่ละคน
ได้ได้ว่า
นะ เจ้านี่เขาก็เอาลูกไว้น้ำผัวเขาก็ย่างเลาะต่อที เปลี่ยนกันมึง
อันนั้นก็อำนาจเอ้ยอะไรนะหนองบัวลำพู
ตัวไหน
คนขายก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
มีแต่คนอีสานค่ะอยู่
ไป
แม่นบ่
ใช่
เดี๋ยวพี่ก็จะย้ายมาอยู่นี่แหละ
ฮะ
พี่ว่าจะย้ายมาอยู่นี่แหละ
โอ้ย
มันเงียบสงบดีนะ
ค่าเช่าแพงบ่นี่
4,000จ้ะ
โอ้พออยู่เด้บ้านเฮา4,000บ่ได้นี่
ที่ว่าจะเฮ็ดเองนะ
แค่นี้
คนพี่กระหลังค่าให้
บ่
คนพี่กระโก้งหลังค่า
เอาแค่เกณฑ์บอกแค่
อยู่ศรีสะเกษนั่นเช่าแต่หน้าร้านเขาซื้อนั่นก็ยัง
คนไม่เล่าบอก
5,000ล่ะ
นี่บอก
คือมันเป็นแหล่งที่แถวบ้านเฮามันพลุกพล่านน้ำขึ้นนะมันบ่คือเขาเงียบคือเขาไง
แม่
นี่เลย
อยู่บ้านเฮานี่ขายฮอด4 ทุ่ม 5 ทุ่มมันก็ได้ขายเด้
แม่นอยู่เขานอนเร็ว
เออ
มีโซนน้ำขุ่น
อันนี้เมื่อก่อนเขาบอกว่าขายดีกันเพราะว่าตอนนั้นมันจะมีอะไรนะฮอลลีวูดผับเห็นไหมคะตรงข้างล่างตรงปิด
ไม่ค่อยก็บ่ฮู้แล้วเนาะอ๋อ
มันปิดไปแล้ว
อ๋อ
ปิดเพราะอะไร เศรษฐกิจ
เขาเด็กใช่เขาให้เด็กอายุต่ำกว่า
โอ้อ๋ออ๋อ
มันต้องตรวจเจอ
อ๋อ
แม่น
แต่ที่จริงเมื่อก่อนเขาบอกว่ามันคึกคืน
โอ้คือคืนมันบ่มีมันไม่มีสถานบันเทิงมันเลยเงียบ
ใช่
มันก็มีส่วน
แต่พะเยาก็อย่างนี้แหละค่ะ
แต่มันก็มีร้านอย่างข้าวต้มนั่นเขาก็เปิดฮอด
แล้วปิดบนเราที่นี่
เดี๋ยวบ้านเฮาเด็กวงเด็กแว่นตีกันหัวแตกเท่านั้นเนี่ย
โอ้แค่นี้ไหนสาว
แต่เมือง
โอ้สาวไอ้บุญบ่
แต่เมืองบ้านเมืองเขาก็สงบดีเนาะมันบ่นี่
กลัวสาวที่ไหน
คอยแต่เนาะว้าว
เนี่ย
ลมพัดมากเนาะ
คนที่บุญโอ้แม่นอยู่
ก็ยังว่าเพิ่นมาจากไหนเพิ่นว่ามีครอบครัวอยู่นี่เพิ่นก็บ่ถามกันบ่อันนี้บ่ปากถามเมืองซื่อๆเว้ย
บ่ได้สิมาเอานะขนาดที่บ่มีไปเอา
เชื่อเหรอ
แปลว่าเจ้ามีนี่เจ้าก็มีครอบครัวอยู่นี่ที่แล้วที่เจ้าก็อยู่ได้ที่เจ้าสิมาอยู่ตัวผู้เดียวจังได๋ข้อยก็อยู่เจ้า
เว้าเหนือเว้าเหนือเลยป่ะ
บ่ได้จ้ะ
ได้เลยป่ะ
เอา
แต่เราบอกกันจังได๋อยู่แบบว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวบ่ได้ดอก
แต่ว่าฟังเขารู้เรื่องแต่เขาบ่ได้
เนี่ยคนเป็นไง
ผมพูดไม่นอนขึ้นอ่ะเออคนละคนละคนละเออ
อ๋อมา
แล้วก็ดักขึ้นดักขึ้นเนอะ
ว่าโอเคอย่างนี้โอ้จะได้ไปได้ทางเลยว่า
มันซื้อได้ไหนนี่
จ้ะ
ว่านี่ซื้อได้ไหนไม่ได้สลากเลยเนี่ย
บ่อยู่ที่ร้านขาย
ใช่ป่ะ
เขา
เอาหมอนี่
เนาะ
เอาหมูยอบ่กินหมูยอหมูยอหมูยออุบลหรือหมูยอทางไหนอีกนี่
มันกินหมูยอได้ไงก็เจ้ามันอิ่ม
มันก็เขียนว่าหมูยออุบลนี่นะซื้อแล้วนี่ล่ะ
บ่
เขาเขียนหมูยออุบลอยู่
บ่
ต้องหมดดี
เอานี่กับแกมาเอามายังไม่
ไม่ได้งามทำแกน
โอ้นี่น้อยนะ
โอ้
บ่หมู
เยี่ยมมาก
หมูยอหมูยออุบลมันก็มีขายหลายแบบ
แม่มันมีหลายแบบ
ไอ้ทำ
โอ้แบบนี้
ซ้ำอิหยังก็ซ้ำแข้งก็มี
แม่ไม่หลายแบบนอกมือจะแบบได้มา
เนี่ยการเป็นแบบสี่เหลี่ยม
มันมีสี่เหลี่ยม
ฟังนินทาไปล่ะภาษา
ข้างนี้บางคนเขาบอกว่ามีไข่หลายไง
เออ
เล็กน้อย
เออ แต่ทางนี้เขาจะจืด
แม่
เขากินจะจืด
บางคนเขาก็
แต่ว่าก็โอเคอยู่ เจ้าของบ่ปรุงเลยนี่บ่ได้ใส่พริกบ่ได้ใส่หยังคือเจ้าของพอดีพอดีเลยนี่ ไอ้ก๋วยจั๊บนี่ วันนี้ก๋วยจั๊บเส้นน้อยที่เจ้าของมักกินอยู่แต่ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่บ่มัก มันบ่อิ่มมันอืดจังได๋ดอกมัน
นั่งมีห้องน้ำบ่
ห้องน้ำนี่จะเอานี่ นี่
เอ้า ตัวนี้หม่องขายตัวนี้หม่องพักบ่นี่ไหน
ของพักกับบ้านของ
อยู่ไกลปานใดจากนี่
ประมาณ 20 โล
ห้องน้ำของเขาเพิ่นบ่
เอาจะเว้าอีหลีบ่เล่นว่า
จ้ะ
ไกลจากนี่ 20 โล
แม่น
ขึ้นภูขึ้นเขาบ่นี่
ผู้ขึ้นภูขึ้นเขาปกติ
ไปทางใดบ่นี่อำเภอหยัง
อำเภอ ก็คืออำเภอเมืองนี่แหละ
อ๋อ ตอนมานั่นมาขึ้นภูเขาบ่หันเขากำลังเฮ็ดทางโอ้ยรถแล่นยากแฮงฝนก็ตก
ตัวอย่างเนาะ
นี่มองสิลงมาพะเยานี่ ออกจากไอ้หยัง ออกจากแพร่มั้ง บ่ไอ้แม่มาเขาแยกอีกอย่างนี่ที่มาทางพี่
ที่นี่ได้ถนนหลาย
แต่ผู้หนึงเนี่ยผู้หญิงมาเสร็จลำปาง ลำปางมานี่
จ้ะ
เออแล้วแต่เจ้าของนี่มาเส้นแพร่
เขาบอกว่า
เสร็จแล้วจะยาก
แต่ว่าเหนือนี่มาดูอยู่ ปีนี้มาสี่เทื่อแล้ว
ยังมาอบรมยังมาอบรมใจเนี่ย
มาเทื่อแรกมาลำปาง เทื่อสองเชียงราย เทื่อสามน่าน นี่สี่นี่พะเยา
อบรมใจโห
กะไปตามสายงาน ว่าก็มานำมาเที่ยวนำจังซี่ล่ะมาเมืองมาเที่ยวมาหากินมาเมืองเมืองเขามันก็ดีอยู่ แต่ว่ามันมาดุก็เมื่อย
ไปเนาะ
เมื่อปีไอเดือนนั้นน่ะมาเชียงรายไปฮอดเชียงรายอยู่ 4 ทุ่มครึ่ง ขนาดออกมาจากบ้านตี 4เด้ ก็พักมานำเมื่อยมานำนั่นล่ะกับมื้อนั้นก็มานี่ก็มาหามาจากศรีสะเกษตี 4ก็ยังมาฮอดนี่ 3 ทุ่มครึ่ง ก็พักรถแหน่เมื่อยแหน่พักแหน่เมื่อยแหน่เออ
นั่งกินเหล้า
ก็นั่งรถกันเหย้าล่ะก็แต่ก็ดีอยู่มาเมืองบ้านเมืองเขาอะนะมันก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่ง
แม่อยู่กับมาหนาหนาวดีเนาะ
บ่หน้าหนาวหนาวแห้งบ่ทางนี้
หนาวแห้งดีนะ
ติดลบเลยบ่
ปกติเดี๋ยวห้องลม
ติดลม
เอาบ่ติดบ่
หิมะลงเดี๋ยว
ติดลมแล้วมันก็หนาวอยู่
โอ้ยบ้านเฮาแค่ 77 18ก็ยังพอแห้งเลยบ้านเฮานะ
ที่ไปยังต่อ
เริ่มละเริ่มจะลงมา
บ่แนมเห็นไปจากตึกโรงแรมนี่ไปเห็นไอ้หยังพวกหมอกหยังเขาก็งามอยู่เด้
งามงาม
งาม อยาก
มันเป็นทะเลหมอก
แม่นทะเลหมอกงามอยู่ แต่ว่าถ้าหน้าหนาวนี่คือสิโอ้ในน้ำคือสิแบบขึ้นงามนะบรรยากาศ
ไปย่างมาเสาร์ที่เขาไปตรงไหนก่อนเขามีตลาดเล็กคุณพันอย่างคุณพันอาทิตย์ก็มีย่างเสาร์
บ่
แต่เสาร์ถึง11 โมง
ตลาดแนวไหนตลาด
ตลาดแบบขายกาแฟขายของตามหนาก่อน
อ๋อขายคือตลาดบ้านเฮาแบบนี้บ่
ไปเต้นเนาะ มือทอยปั่นจักรยานไปเต้นแล้วแซวเลยแต่เขาสินักไปเล่นกาแฟกับ
นั่นแหละจ้ะ แม่
พวกยังวะแคบหมูใส่อัว
มีนางชมวิวเนาะกินกาแฟ
อืม ตัวนี้บ่ทันได้เลาะเช้าอยู่บ่ทันกล้าเลาะ
กาแฟแบบ บดหน่วยเห็นเห็นเลย
บ่
บดเห็นเห็นเลย
กาแฟสดอ๋อ
เออ
แปลว่าเขาเน้นแถวนี้เขาเน้นกาแฟ
นี่แม่นแม่นกาแฟ
มันแปลว่ามีเหมือนคือมีไรกาแฟที่ยังบ่
เน้นกาแฟเน้นปิ้งหมูเป็น เอ่
เพราะมันขายยามมื้อเช้าเนาะถึง11 โมง
อ เออแม่น
เนี่ยแล้วอีกผู้หนึงไปเลาะแล้วผู้หนึงบ่ทันเลาะอยู่
บ่ไปหาหม่องนี่ล่ะสิ ล้างแผลล้างหยังเนี่ย
ขนาดพักน้ำกันมันเลาะเดี๋ยวมื้อเจ้าก็สิเลาะมื้อเจ้าว่า หาเลาะตลาด
อาจสิเลาะอยู่มื้อสองเพราะว่าหยัง
ตลาดใกล้ๆเนี่ย
จักรยาน
ไปนี่หรือไปนี่คืออันหมู่คือว่าไปนี่
ไปได้เบิร์ด
ฮะ
นี่เขาเด็กออกจากนี่ไปนี่ได้
เส้นนี้บ่ตรงไป
ก่อนบอกคนในตลาด
ตลาดอะไร
ตลาดที่เราไปทุกวัน
ตลาดเช้าตลาดเช้า
กาดระเบียงสุขเหรอ
ไม่ตลาดอีกเราไปซื้อผัก
อ๋อ
ตลาดเช้าข่อยจะไปหาถ่ายคอนเทนต์ข่อยไปหาถ่ายวิดีโอข่อย
ไปที่ไหนไปกันนี่
ไปทางนี้ใกล้กว่า
ไปใกล้ๆก่อน
บ่
ออกโรงแรมเลี้ยวซ้ายเดินเลาะๆนี่ไปใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวขวา
เออ อ๋อ
แยกแรกบ่
เลี้ยวขวาตรงแยกนี้แล้วก็ตรงไปเลยนั่นแหละเดินตรงไปเลยเจอแยกอีกแยกนึงก็ตรงไปไม่ต้องเลี้ยวไหนแล้ว
บ่ เดินเดินไปนี่ย่างไปนี่บ่ไกลบ่
ไม่ไกล
ถ้าไกลข่อยสิเอาจักรยานโรงแรมนะ
ไม่
จักรยานดีกว่า
อ่ะหรือว่าจะเอาจักรยานไปก็แล้วแต่
บ่โอ้ยจักรยานกับพะวงหน้าพะวงหลังอีก
บ่บ่วงเลย
ไม่ไกล
ไม่พะวงหมายถึงว่าเขาต้องจอดรถเขาไว้เขาก็ย่างคือเก่าสินะ
มีพะเยานี่แหละขี่รถมีมารยาท
ออกจากโรงแรมใช่ไหมคะ
ฮะ
ที่สุด
ออกจากโรงแรม
หมายว่า
อ่า
มีมารยาทที่สุด
ออกจากโรงแรมเดินเลาะเลาะเลาะไปเนี่ยตรง
ขี่รถไม่ดูเรื่องเสียบอก
อ่า
บ่รู้เรื่องแต่ว่าบ้านเฮาคักกว่า
ข้างหลังเนี่ยแล้วมันจะมีแยกอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ก็เลี้ยวขวาไปก่อน
นี้อีก
เรื่อง
เลี้ยวขวาแล้วทีนี้เจออีก
เอ่อ
เขายังให้เกียรติจักรยานเขายังหู
แยกหนึ่งก็ไม่ต้องเลี้ยวไหนตรงเข้าไปเลยนั่นแหละก็เป็น
เบิ่งมาตรฐานอยู่
ถ้างั้นก็เดินเดินไปได้ย่างไปได้
เข้าไปในตลาดเลย ใช่
บ้านเฮานี่ห่างอย่างเดียว
บ่ต้องใช้จักรยานแบบ
เขาขี่รถไปเลย
เออตลาดนี่ตี 3ตี 4มาตลาดเดึกขึ้นบ่
ตี 3ตี 4ก็มีอยู่นะ
บ่ว่าคิดว่าไปถามเมืองว่าถ้าเฮาไปเดึกหลายเช่นเนาะไปประมาณตี 5ที่เฮามันแจ้งแน่แล้วเฮาไปสินะ
ที่หาเนี่ยมาจากโรงแรมรถสิเรียนนี่บ่มี
เอากันก็ย้านจังซั่นย้านบ่มีคนย้านบ่มีหยังไงเฮาย้าน
นี่ตลาดนี้ตลาดเช้าขายตลาดเช้า
หมายถึงว่าถ้าตลาดมันไม่เปิดเราไปประมาณตี 5ตลาดมันเปิดเฮาย่างผู้เดียวมันก็เป็นตาย้านเข้าใจบ่
เปิด เปิดเปิดเปิดนี่ตลาดเปิดเปิด
มันบ่แม่นบ้านเมืองเฮานี่นะ
เปิดเปิด
ถ้าบ้านเมืองเฮาเฮาคุ้นอยู่ว่าตี 3ตี 4เฮาย่างได้มันบ่มีหยังเกิดขึ้นกับเฮานี่นะ
มันโจรปล้นบ่มีนะเดี๋ยวนี้
บ่มีหรอก
เออ
บ่
ไอ้หาลักเล็กก็บ่น้อยบ่มีดอก
อยู่บ้านเขาหรอก ที่ว่าพวกมันผู้ใหญ่เขาบ้านเขาหรอก
บ่
แม่
บ้านเฮาเป็นตาย้านกว่าเนาะ
แต่ก็แบบ
แต่ว่าก็แปลกคือว่า
บ้านเฮาเล็กน้อยได้หลายติดยาแท้
เปิดดูก็เอาเตี๋ยว
แล้วนี่ยัง เห็นหน่อยอ่ะ
บ่บ้านเฮานี่ขนาดนอนอยู่เรือนแค่
กินนี่
ประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มได้ยินแต่เสียงหวอ
นี่ครับ
รถดีเฟอร์แล่นนี่นะ
น้องเอาเมนูก่อนก็ได้จะเอารวม จะรวม
อันจักทุ่มเพิ่นแล้วบ่นี่ นั่งเรียกแขกเพิ่นจักทุ่มแล้วนี่ โอ้กำลังอันทุ่มครึ่งทุ่ม42
ด้วยนะด้วยด้วย
ทุ่ม42
โอ้ยเอาแค่นี้
ผมว่าจะนั่งโดนเรียกว่าติดเก็บท่านที่ว่าชาติได้หนิว่า นั่งโดนชนชาติได้เลย
บัตรถึงเวลาจะได้ไปเองว่าเออถึงเวลา
บ่
ชาติก็ไปเที่ยวได้อันนั้นนะคาเฟ่
มีคาเฟ่เที่ยวอยู่บ่แถวนี้
อืมเยอะแยะค่ะแค่งานก็มี
ครับ
จ้ะ
ใส่ข้างหน้านี่บ่
เดี๋ยวหนูต้องไปบ้านอีกประมาณ10เกือบ20 โลอ่ะ
ไป
นี่ก็กลับไปนอนบ้าน
ใช่
20 กิโล
อ๋อ
ในวันเลย
มาเช่าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแล้วกลับบ้านเอ้ยพักก๋วยจั๊บแล้วไปนอนบ้านอีก
ตอนเช้ามาก็มาประมาณ8 โมง
รู้ว่าที่
บ้านไหนเลย
มีสองสาขานะก๋วยจั๊บมามีนู่นอีกที่อีกอำเภอหนึ่งไม่ไกลนู่น
ยาวมันไก่
บ่
คล้ายๆอยู่นู่น
นั้นน้องสะใภ้
จากที่เราจะไปไก่ไหนจะอยู่ที่หลัก
20 โล20 โลก็โอ้ย จาก
แต่ว่าช่วงไอ้ชีวิตโรงเรียนแหละแล่นขายเห็นเนี่ยเลยพอโทรสั่งมากกับแล่นขายโทรสั่งมากกับแล่นขาย ไปส่งเขาตามสาวเซเว่นเนี่ยโทรสั่งบ่อย
บ่แม่นนี่ก็มีไลน์แมนอยู่บ่นี่
มีอยู่
เออก็มีไลน์แมน
มีแก๊ปอยู่
แล้วมีแกร็บ ฟังหมู่ควายไป
โมโหหายแล้ว
โม่ทายนี่เขาก็ไล่สดจนนี่กินก๋วยจั๊บเหลือแต่ก้าง
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็มี
นะ
เขาเรียกอะไรกะเรียนสุข
ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บอุบล
3 โมง
มาขายอยู่พะเยาคนศรีสะเกษมากินของที่มาอุดหนุนพี่อุดหนุนน้องนะครับผม
แต่เขาจะไป ไปแล้ว
ที่ปั่นจักรยานแล้ว
กินน้ำเพิ่นแซ่บนะครับผม
ที่ปั่นจักรยานมาแต่เหนื่อยแต่ก็ปั่นเออบรรยากาศมันดีอ่ะเย็นดี
เอาให้เพิ่นคิดเงินเท่าไหร่ครับคิดเงินค่ารถมันมีหยังเนี่ย มีก๋วยจั๊บสาม
ได้เลยไหม500
ทั้งหมด200 บาทจ้ะรวมกับสองคนน่ะ30 บาท
สองคนนั่นแต่
เอา
บ้านเนี่ย
ที่ไหนของเขาที่ไหนเนี่ย
โอ้โห
เด็กให้เด็กให้
ของเฮานี่ 150แล้ว
นี่รวมตัวนี้น้ำนี่รวมคิดดีๆคิดดีๆได้มี
พี่ดี
205 บาทจ้า
205 บาท
เด็กด้วยนี่แคบหมู
จับเหลือ50 บาทอันนี้20บาท
แคบหมูคิดยัง
แคบหมูคิดยังแคบหมูหนึ่ง
ของนิดหน่อย
พอนิดหน่อยนะ
แคบหมูหนึ่งแล้วก็น้ำหนึ่ง
แล้วก็ของน้องนะน้ำเป็น
เออ
5 บาท
เป็น
เป็น205 บาท
205 บาท
เอาให้แน่เลยให้แน่เลย
ใช่ ของแก จับ150แล้วก็น้ำ170อันนั้น35 บาท
ของหลานสองคนพี่หลาน
ร้านเอาแก้วหนึ่ง
คิดเอาของนิดหน่อยเหรอ
จ้ะมีหมดเลยจ้ะ
คิด
แล้วพี่เขาก็มีแค่หมูด้วย
ไอ้โก้แคบหมูอันนึงอ่ะ
เป็น215 บาท
215 บาท
เอาอันนี้มานี่เอาทอนที่มาแบบเอา ว่าจะเย็นหา
215 บาท จ้ะ
ทั้งหมด215 บาท215 บาทนี่มันหลายอย่างก๋วยจั๊บสามถ้วย
จ้า
น้ำนี่สองแก้วแคบหมูจะอันนั้นแคบหมูสอง
ก็มีสองอันจ้ะเขาต้อง
แคบหมูสองนะ
สองห้าอย่างล้านหนึ่งนะ ผมก็ไปล้าน
ไม่ให้หูราคาอันแจ้งราคาเขาไป
เงินก็ต้มหน้าโรงแรม500
หลายกว่านั้น
ไว้
ตัวนี้มา
หาว่าให้เจ้าขึ้นบริทอดแล้วเพิ่มอีกหา
นี่มากินบ้านพี่บ้านน้อง ยังมีเหือมีแห้งคุยกันหูเรื่องตาจี้จอยเว้ากันโอ้ยเว้ากันหูโนมวนมีแห้งเดี๋ยวเว้า วันขึ้นไปนั่งกินข้าวต้มบ่ฮู้จักเขาก็นั่งคุยกันเองต้องย้ำย้ำอยู่ โอเคครับ
ต้มเฮียรูด
นี่กินเนาะ
<laughs>
ต้องถึงว่า
โอเคครับฝากใครมาเมืองพะเยานะมากินก๋วยจั๊บ อุบลนะใกล้บขสหน่อยนึงนะครับเส้นอยู่ใกล้โรงแรมนะ
อยู่ศรีสะเกษใกล้อุบลนู่นแต่มากิน
โอเคนะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคนมาไกลมาไกลมาไกลนะ
ก๋วยจั๊บใจ
มาศรีสะเกษมากินมาพะเยามากินก๋วยจั๊บเมืองอุบลนะครับ
แซ่บแล้วเขาความ
แซ่บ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 โดยไม่ต้องปรุงนะครับแซ่บโดยไม่ต้องปรุงรสชาติเราต้องซิมเมืองก่อนนะถือว่าแซ่บนะ
คุณครูประจำโรงเรียน
โอเคโอเคอ่ะขอบคุณแล้วครับผม
เสีย
ครับบ๊ายบายทุกคน
ไปหาเลยโปรแกรมอาจารย์